สวัสดีครับพี่น้องครับ ยังไปไม่ถึงไหนฮะ ถ้าผ่านแถวตากฟ้า ก็จะมีไร่ ผลผลิตเกษตรกรรมต่างๆว่าจะเป็นข้าวโพด ทานตะวัน ข้าวฟ่าง อะไรทองทอง ทุ่งโปร่ง <laughs> ทุ่งอะไรสีทองทอง ทางทานตะวันก็หลายอย่างนะครับ วันนี้ก็กลับมา ที่ ไร่ข้าวฟ่างเหมือนเดิม นะครับก็ ผ่านมาดูข้าวฟ่างเฉยๆนะ ปีที่แล้วยังเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลปีนี้ เขายังไม่แก่นะก็เลยเป็นสีออก เขียวเกือบจะน้ำตาล ก็สวยไปอีกแบบนะ พี่น้องเคยเห็นข้าวฟ่างกันหรือเปล่า นะครับถ้าใครไม่เห็นข้าวฟ่างก็มาดูได้นะที่ตากฟ้าเนี่ย นครสวรรค์ นะครับเมื่อกี้ที่พาพี่น้องแวะไปที่ ประตูน้ำช่องแคมา ก็ได้เห็นธรรมชาติ ในสายน้ำประตูน้ำ คลองส่งน้ำชลประทาน นะครับ นี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดู ผลผลิตทางการเกษตร ที่เป็นข้าวฟ่างกันบ้างพี่น้องเดินกลับ พี่น้องอาจจะเคยเห็น ข้าวฟ่างในรูปแบบที่เป็นขนมเป็นอาหารสัตว์ เป็นอาหารนกเวลาซื้ออาหารนกก็จะมีเม็ดข้าวฟ่างเม็ดเล็กๆใช่ไหม แต่นี่มันเป็น ข้าวฟ่างต้นเป็นๆต้นจริงๆ นะครับมันก็ เป็นบรรยากาศ ทางพืชผลการเกษตรอีกไปอีกแบบหนึ่ง ถ้ามองเป็น ศิลปะมันก็เป็นศิลปะ ถ้ามองเป็น อะไรที่มันรกๆก็อาจจะรกก็ได้นะ แต่ ส่วนใหญ่ที่ผมพาพี่น้องไปก็จะเป็น เส้นทาง ไปดูธรรมชาติไปดูเลือกสวนไร่นา ไปดูควาย วันนี้เป็นข้าวฟ่างกันแล้วกัน สุดลูกหูลูกตาใช่ไหม กว้างไกลยาวไกลเหลือเกิน ไม่รู้เจ้าของเป็นใครนะเห็นผมก็ถ่ายเขาอาจจะ ดูเอาก็ได้ ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพาไปไหนอีกนะ ถ้าผ่านอะไรเจออะไรก็จะถ่ายไปเรื่อยก็แล้วกันพี่น้องก็จะได้เห็นบรรยากาศ การท่องเที่ยว ที่อาจจะไม่ค่อยเหมือนใคร ข้าวฟ่างนั่นเอง มองไปไกลๆโน่น สวยงาม นี่ดอกหญ้านี่ก็มีคนนิยมไปปลูกเยอะนะ ก็สวยงามเหมือนกัน สีม่วง เป็นไรซ์เบอร์รี่ด้วย <laughs> โอเค เอาเท่านี้ก่อนนะตากฟ้าข้าวฟ่าง นะก็คงจะพบกันใหม่ปีหน้าที่ ไร่ข้าวฟ่างนี้หรือเปล่านะก็คอยดูปีหน้ากันแล้วกัน นะครับแล้วพบกันใหม่ต่อไปกับ Suanpin Sriracha ครับ สวัสดีครับ